ครับกลับมาพบกับผมลักษณ์เลขานิเทศอีกครั้งใน ถ่ายทอดสดผ่าน Facebook นะครับ สำหรับราศีต่อไป คือราศีกรกฎ ผมก็ต้องอ้างอิงจาก ที่เขียนในหนังสือฟันธง12ราศีฉบับรวมเล่ม ขณะนี้ตีพิมพ์อยู่ในโรงพิมพ์ จะส่งมาถึงผมและวางจำหน่ายได้วันแรกเนี่ยวันที่ 30-31 ธันวาคมนี้ ท่านที่อยู่ในกรุงเทพก็สามารถ ไปที่วัดเจ้าอาม ผมก็จะสามารถให้ท่านได้ซื้อหนังสือเล่มนี้ได้แล้วนะครับ พร้อมกับพระเศรษฐีนวโกฏที่มอบเป็นของขวัญเสกมา3ปีแล้วนะครับเพราะว่าผมมีความตั้งใจจะมอบเป็นของขวัญปีใหม่กับทุกคนเล่ม199 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยู่ต่างจังหวัดก็รอหลังวันที่ 5 คือวันที่3ถึง5มกราคมเนี่ยปี2060เนี่ยจะวางจำหน่ายที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ชาวราศีมิถุนผมก็จะได้ให้ชาวราศีมิถุนผ่านไปแล้วเคราะห์ภัยทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็จบ ต่อไปชาวราศีกรกฎนี่นะครับ คือผมได้เขียนไว้ชัดเจนว่าคนเกิดราศีกรกฎคือเกิดระหว่างวันที่15กรกฎาคม จนถึงวันที่16สิงหาคมครับเป็นชาวราศีกรกฎ และที่สำคัญคือปีนี้เป็นปีอะไรนี่ให้ทีมงานเขาโค้ดภาพชัดๆเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในรอบ18ปีเลยนะเห็นไหม เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในรอบ18ปีดีก็ได้ ร้ายก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณนั้น ได้ฟังรายละเอียดต่อไปว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณที่เกิดในราศีกรกฎนะครับ เพราะชาวราศีกรกฎเนี่ยจะเห็นได้ว่าดีก็ได้ร้ายก็ได้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาขึ้นอยู่กับคุณเป็นใคร หมายถึงว่าคุณเป็นคนดีหรือคนเลวถ้าที่ผ่านมาเป็นคนกตัญญูต่อบิดามารดาเป็นคนจงรักภักดีเป็นคนยึดมั่นในคุณงามความดีเป็นคนขยันที่มีความตั้งใจและยังไม่ได้ดีจากนี้ดวงชะตาจะดีฟันธง แต่ถ้าเกิดที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่ทำอะไรมั่วๆซั่วๆทำอะไรไม่รับผิดชอบไม่จงรักภักดีบุญก็ไม่ค่อยสร้างทำอะไรตามอารมณ์ หรือทำอะไรที่ผิดกฎหมายศีลธรรมจากนี้ถูกเช็คบิลแน่อันตราย เข้าใจยังครับคือผลมันจะมาปรากฏตามเหตุปัจจัยตามที่ได้กล่าวนี้แล้วมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพราะในรอบ18ปีจากอะไรจากราหูโคจรมาทับเรือนชะตาของชาวราศีกรกฎ18ปีมีครั้งหนึ่งครับ แล้วก็จะอยู่ไปปีครึ่ง นับตั้งแต่วันที่4สิงหาคมปีนี้เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นเมื่อได้ฉายภาพหรือไฮไลท์ดวงชะตาชาวราศีกรกฎต้องเจาะลึกไปใครอยู่ในวัยเรียนเป็นไง วัยเรียนเนี่ยอย่างเดียวอย่าหลง เพื่อนอย่าหลง รักใครต้องรักตัวให้มากต้องตั้งใจเรียนแล้วไปได้ ถ้าไปเรียนในต่างประเทศดีเลยเพราะราหูโคจรเข้าทับเรือนชะตาเนี่ยแปลว่าไปเรียนต่างถิ่นต่างแดนดีแต่อย่า ทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง ต้องตั้งใจเรียน อย่าไปหลงคนรักอย่าไปหลงคู่ แล้วส่วนชาวราศีกรกฎ ที่มีความมุ่งมั่นอยากจะเรียนต่ออยากจะสอบเข้าศึกษาต่อให้มุ่งมั่นและทุ่มเท ราวๆวันที่12มกราคมถึง12มีนาคมดาวพฤหัสบดีจะโคจรเป็นปฐมเกณฑ์จะสอบเข้าเรียนต่อได้จะประสบความสำเร็จในการเรียนการสอบฟันธง นั่นถือว่าเป็นโอกาสเป็นจังหวะที่ดีของดวงชะตา คุณที่เกิดในราศีกรกฎนะครับ จากดวงชะตาจะเห็นได้ว่า เรื่องการงาน นี่แปลกครับดาวดวงหนึ่งคือดาวมฤตยูโคจรเข้าสู่เรือนการงานตั้งแต่ปี 2559 แล้วอยู่ไป7ปี จากนี้เนี่ยถ้าใครที่ทำงานถูกกฎหมายนะถูกศีลธรรม จะเห็นว่ารัฐบาลของท่านประยุทธ์เนี่ย ได้ปราบปรามสิ่งที่นอกกฎหมายมากมายเจ้าพ่อมาเฟียเสร็จ นะครับเพราะฉะนั้นใครก็เป็นการล้างยุคไงล้างยุคล้างสมัยแห่งความไม่ชอบธรรมนั้นใครก็ตามทีที่เป็นคนทำในสิ่งที่ถูกต้องมันจะเกิดการแตกตัวแบบปรมาณูจะขยายจะเติบโตจะประสบความสำเร็จ นั้นชาวราศีกรกฎเนี่ยให้ตั้งใจให้ลุยต่อไปและประกอบกับในปี 2560 นี้นะครับ2จังหวะมกราจนถึงเมษาและกันยาจนถึงปลายปีของปี 2560 ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเป็นปฐมเกณฑ์โหราศาสตร์มีเกณฑ์บังคับอย่างนี้ครับอันหนึ่งจันทร์เป็น11แท้แก่ลักษณ์พฤหัส4ทรงศักดิ์จำช้อยสุขสามหนึ่งนี้จากเจริญยิ่งยศนาพฤหัสบดีโคจรเป็น4กับเรือนชะตาในภพพันธุจะได้บ้านใหม่รถใหม่งานจะรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าผู้ใหญ่จะสนับสนุนส่งเสริมเป็นปีที่มีโอกาสก่อร่างสร้างตัวขยายงานประสบความสำเร็จด้วยความขยันด้วยความตั้งใจตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฟันธงครับ ดีมากครับขยันแล้วดี ขอให้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมลุยสำเร็จแน่นอนต้องยึดมั่นคำสอนของเจ้าคุณธงชัย4คำยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลงเป็นยุคสมัยที่มฤตยูทับเรือนการงานเรียกว่าเชนคือเปลี่ยนแปลงปรับประยุกต์นะครับ idealist มีความคิดใหม่ๆ นะครับ แล้วก็ innovation เกิดนวัตกรรมรูปแบบที่แปลกแตกต่างจากเดิม รวมถึง freedom เป็นอิสระในการคิดในการทำเพราะนั้นทำธุรกิจได้เป็นเจ้าของธุรกิจได้ลาออกไปทำธุรกิจการค้าคิดวางแผนไว้คิดไว้ป่ะคิดไปปีนี้ไปเมื่อไหร่กลางปีลุยเลย รับรองมีโอกาสก่อร่างสร้างตัวประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเหนื่อยแต่รวย ประสบความสำเร็จเพราะนั้นเรื่องการเงินที่ผ่านมามีแต่รายจ่ายเพราะราหูค้นทรัพย์รู้สึกไหมได้เงินเยอะก็จ่ายเยอะได้เงินเยอะก็จ่ายเยอะปีที่ผ่านมามีเงินหมุนเข้ามาก็หมุนออกไปเป็นธรรมดาเพราะราหูค้นทรัพย์อยู่ตั้งแต่ประมาณต้นปี ปี 2559 ตั้งแต่ต้นปีจนถึงประมาณปลายปีเนี่ยมีแต่รายจ่าย แล้วก็ยังมีรายจ่ายต่อเนื่องนะแต่ก็มีรายรับเข้ามาแต่พอพ้นวันที่4สิงหาคมไปแล้วรายจ่ายหนักๆหมดรายรับมีมากเหลือเงินเก็บ มีทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้น โชคดีครับ เรื่องของความรักและครอบครัว ชาวราศีกรกฎเนี่ยนะครับ มีดาวคู่ครองเนี่ยคือดาวเสาร์สังเกตไหม คู่ของชาวราศีกรกฎที่คุณคบ มักจะหน้าแก่ หรือเป็นคนที่จุกจิก แยะ คุณมักจะพูดประโยคนึงกับสามีหรือภรรยาว่าแยะ อย่าแยะ <laughs> นะ เพราะว่าชาวราศีกรกฎจะได้คู่เป็นคนเยอะไงจุกจิกรายละเอียดปลีกย่อย ซ้ำๆเดิมๆบ่นแบบเดิมๆแต่ข้อดีคือเขาเป็นคนที่มีความรอบรู้อายุประสบการณ์ความรับผิดชอบมากนี่คือคู่แท้นะคู่แท้มีลักษณะนี้เลยนั้นใครเกิดราศีกรกฎเนี่ย ถ้าได้คู่ที่หน้าแก่กว่าหรือแก่กว่าใช่เลยคู่แท้ฟันธง แต่ถ้าเกิดกินเด็กอยู่อาจจะต้องเปลี่ยนต่อไปไม่รู้นะอันนี้ก็ขอให้คุณที่แต่งงานแล้วก็อย่าคิดมากเดี๋ยวไม่แน่เขาอาจจะแก่ตอนระยะต่อไปก็ได้นะครับเรื่องราวของความรักในปีที่ผ่านมาเนี่ยปี2559ที่ผ่านไปกำลังจะผ่านไปเนี่ย เป็นปีที่มีความทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นระยะแต่ก็ไม่ถึงขนาดเลิกลา แล้วปี260นะครับเป็นปีที่ เรื่องความรักเนี่ยจะมีสภาพที่ไม่ทะเลาะกันเพราะต่างคนต่างยุ่งเรื่องของตัวเอง ต่างคนต่างมีหน้าที่ แล้วทุกอย่างก็ผ่านไปได้ สุขภาพและอุบัติเหตุชาวราศีกรกฎใครป่วยเจ็บต้องระวังนะ ไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดหลายสายพันธุ์ ไปฉีดป้องกันวัคซีนป้องกันไวรัส B ไวรัส A ลงตับซะนะครับไปดูแลสุขภาพทำประกันชีวิตทำประกันสุขภาพเอาไว้เพราะมันมีราหูทับเรือนชะตาหมอดูหลายคนจะทายว่าตายนะแต่ผมจะทายว่า อาจจะป่วยเจ็บแต่ผ่านไปได้และอีกประการหนึ่งนะ มันอาจจะแปลว่าเปลี่ยนบ้านย้ายบ้านย้ายที่ทำงานครับ ได้ที่ทำงานใหม่บ้านใหม่ดีขึ้นกว่าเดิมไม่ต้องกลัวอย่ากลัวไม่ใช่ร้ายจนกระทั่งแบบถึงขนาดแบบแย่ แต่มันอาจจะเปลี่ยนในทางที่ดีก็ได้ สำหรับราศีนี้ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนที่ผมดูให้ไม่ได้ บุญกุศลที่ควรสร้างนะครับ ราศีกรกฎเป็นราศีแม่ธาตุน้ำ หาโอกาสบูชาพญานาค ไปไหว้ปู่ศรีสุโธนคราช ที่คำชะโนด วังนาคิน แล้วไปร่วมบุญสร้างกุฏิสงฆ์ที่วัดคำชะโนดอยู่ใกล้ๆกับ ศาลของปู่ศรีสุโธที่อุดรธานีนั่นแหละ แล้วก็หารูปเคารพของพญานาคราชมาบูชาสักการะ รวมถึงไทยอยู่กรุงเทพ คุณก็หาโอกาสไปกราบสักการะพญานาคราชที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของวัดเจ้าอาม เพราะบ่อนั้นบ่อน้ำนี่มีมาตั้งแต่สร้างวัดเจ้าอามเมื่อพระเจ้าตากสร้างเมื่อ200 กว่าปีที่ผ่านมา ใครจะสูบน้ำจะกบบ่อก็ต้องมีอันเป็นไปแปลกนะครับอยู่ที่วัดเจ้าอามบ่อน้ำนั้นเป็นบ่อน้ำที่อนุรักษ์เอาไว้เป็นของเก่า แล้วที่สำคัญ ยังมีวัดหนึ่งที่มีพระศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวราศีกรกฎควรไปสักการะคือหลวงพ่อพระไสยครับวัดโพชัยนี่องค์นี้ครับ หลวงพ่อพระไสยวัดโพชัย ท่านเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ที่สุดองค์หนึ่งในภาคอีสานอยู่จังหวัดหนองคาย อยู่ที่วัดโพชัยพระอารามหลวงกลางเมืองหนองคายเลยครับ ให้ไปสักการะเพราะพระองค์นี้เป็นพระที่มีประวัติว่า พญานาคมาร่วมบุญอธิษฐานสร้าง และที่สำคัญหาโอกาสไปจารึกแผ่นทองอธิษฐานต่อหน้าหลวงพ่อพระไสย เพื่อ เททองหล่อพญานาคราชประจำวัดพระไสยที่ผมจะนำสาธุชนสร้างและไปร่วมบุญกฐินพระราชทานเอาไว้ที่ตู้ร่วมบุญกฐินพระราชทานนี่คือสิ่งที่ควรทำส่วนใครที่เดินทางไปวัดพระไสยไม่ได้ก็ไปที่วัดเจ้าอามแล้วก็ไปจารึกแผ่นทองร่วมบุญสร้างพญานาคราชที่จะไปหล่อที่วัดพระไสยในช่วงประมาณออกพรรษาได้ด้วยเช่นเดียวกันครับประมาณวันที่7ตุลาคมครับ เอาละครับนี่คือเรื่องราวที่ควรจะสร้างควรจะทำ หาโอกาสไป กราบสักการะพระเจ้าตากสินมหาราชที่วัดเจ้าอามแล้วหาเหรียญพระเจ้าตาก นี่ครับเหรียญนี้ครับ เหรียญพระเจ้าตากทรงชนะศึก ไว้บูชาติดตนประจำตนให้เป็นมงคล หรือหาเหรียญพระเจ้าตาก หลวงพ่อโตซึ่งเป็นพระที่พระเจ้าตากเคารพนับถือเนี่ยไว้บูชาประจำตนจะเป็นมงคลคุ้มครอง ดวงชะตาปัจจัยจะร่วมบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรมกรรมฐานวัดเจ้าอามซึ่งกำลังจะก่อสร้างในปี2560นี้นะครับเป็นสุภนิมิตมงคลก็ขอให้คุณนั้นได้มีโอกาสได้ร่วมบุญบูชาเป็นปัจจัยร่วมบุญสร้างในครั้งนี้ แล้วหาโอกาสไปไหว้ยโมที่โคราชใครอยู่อีสาน ไปร่วมบุญสร้างอาคารเรียนพระปริธรรมสุรนารี หรือไปร่วมบุญสร้าง หอสวดมนต์ที่วัดแคจังหวัดสุพรรณบุรี เอาละครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของชาวราศีกรกฎครับขอให้คุณนั้นเปลี่ยนชีวิตไปในทางที่ดีนะครับคืนวันที่31ธันวาคมนี้อย่าลืมไปสวดมนต์ข้ามปีจะไปที่วัดไหนก็ได้ใกล้บ้านหรือจะไปพบกับผมที่วัดเจ้าอามแขวงบางขุนนนท์ตั้งแต่2 ทุ่มจะมีพิธีทำบุญน้อมอุทิศบุญให้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่สวรรคตแล้ว3 ทุ่มก็เริ่มสวดมนต์ข้ามปีไปถึงเที่ยงคืนนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ไปก็จะได้รับหนังสือสวดมนต์ เดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ดูในราศีต่อไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเมื่อไปที่วัดแล้วเนี่ยชาวราศีกรกฎอย่าลืมอย่างนะครับหาภาพเทวดาพระจันทร์ซึ่งเป็นเทวดาประจำราศีไว้บูชาประจำตัวหรือภาพของพญานาคราช นี่นะครับไว้บูชาประจำตัว ภาพพระจันทร์นี้ก็สามารถร่วมบุญได้ที่วัดเจ้าอาม คุณที่ไปที่วัดเจ้าอาม แล้วอยากรู้เรื่องพญานาคราชเพราะคุณต้องบูชาสักการะปีนี้ประวัติของท่านเป็นมาอย่างไร หาหนังสือสมบัติพญานาคราชได้ตามร้านเซเว่นอีเลฟเว่นในขณะนี้นะครับที่ใกล้บ้านหรือไปหาดูนะครับ แล้วก็หนังสือฟันธงดวงชะตาก็ไปติดตามหาทำร้านเซเว่นได้ ต้องประมาณสักวันที่3ถึงที่5มกราคมแต่เล่มนี้มีแล้วสมบัติพญานาคราชเล่มนี้ต้องในช่วงประมาณสัก3ถึง5มกราคมไปแล้วนะครับ เอาละครับคืนวันที่31เนี่ยหนังสือ2เล่มนี้มีที่วัดนะครับวัดเจ้าอามเอาละครับขอให้คุณที่เกิดในราศีกรกฎโชคดีแล้วพบกันในวาระต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ